วันนี้เราจะเล่นเกม GoldenDragon จากค่าย KaGaming เอามาสามร้อยห้าสิบนะคะ หมดไอ้นี่พอดี ถ้าสักห้าโอ้ยห้าไม่มีสี่ก็ได้วะ จะไหวปะวะ จะไหวปะวะ คำเดียวถามใจตัวเอง เขาปล่อยปล่อยปล่อยให้เขายิงไปก่อน เราคงสู้เขาไม่ไหวอะนะ เรารอแบบ เราหวังว่า เออ เล่นแรงแล้วจะพอแบบใช้ได้บ้างนะ เรามาเท่าไหร่นะสามร้อยห้าสิบ หาเมาไม่เจอ มันเป็นอะไรหาเมาไม่ค่อยเจอเนี่ย แม่ตัวใหญ่เขาให้หน่อยสิ เขาก็ได้ไปอีก ฉันวิ่งไปไหนเนี่ย มันโดนตัวที่ฉันเล็งมาเนี่ยตัวใหญ่ๆเนี่ย โอ้ อะไรก็ไม่รู้อะ ไม่รอดแล้วอะดูจากทรงถ้าจะเล่นเท่าเนี้ย อ่ายังพอแบบมีโอกาส ถ้าเข้าตัวใหญ่นะ ถ้าเข้านะ ใช้คำว่าถ้าเข้า สงสัยจะไม่รอด <laughs> เล่นแรงไปหน่อยแหละ เฮ้ย
ลิงก์รับทรัพย์สร้างรายได้คืออะไร เป็นช่องทางการสร้างรายได้ด้วยระบบแนะนำเพื่อน ทำได้ง่ายๆแค่นำลิงก์ไปแชร์ตามช่องทางต่างๆ โดยทางสมาชิกจะได้ค่าคอมมิชชั่นสูงสุดตลอดชีพถึง ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นับจากยอด turnover ของเพื่อน ไม่ว่าเพื่อนคนนั้นจะเล่นได้หรือว่าเล่นเสีย ส่วนวิธีการสมัครเพื่อรับลิงก์รับทรัพย์ เข้าไปยังหัวข้อพันธมิตร จากนั้นจะขึ้นหน้าต่างสมัครเข้าพันธมิตรขึ้นมา กดเข้าไปที่สมัครได้เลย พอเรากดเข้ามาแล้วจะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ รอทางแอดมินทำการตรวจสอบสักครู่ เมื่อแอดมินทำการตรวจสอบเสร็จสิ้น พอเราเข้ามาในหัวข้อพันธมิตรอีกครั้งก็จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมาแทน เพียงแค่นี้เราก็สามารถนำลิงก์ตรงช่องเว็บลงทะเบียนสมาชิกไปแชร์ตามช่องทางต่างๆได้เลย เพียงแค่นี้เราก็ได้มาแบบง่ายๆ ไม่ต้องลงทุนอะไรก็มีรายได้เข้ามาตลอด มาเริ่มแชร์กันเลย